ค่ะกราบสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพิมพาโชคค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดพาพี่น้องเข้าเดินทางมาที่บ้านเซียนเงียบเนาะค่ะก็มาตามต่อแนวทางของเซียนเงียบอีกเทื่อนึงค่ะว่าเซียนเงียบเนี่ยจะ เน้นให้หรือยังเนาะค่ะเนาะหรือว่าจะมีแนวทางตัวใดแน่เนาะค่ะฝากตอนพี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะ ค่ะก็ พร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ถ้าพร้อมแล้วบ่เว้าหลายค่ะพี่น้องเข้าไปฟังแนวทางดีๆเด็ดๆจากเซียนเงียบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวนี้ นี่จังสี่
มีศูนย์มีเก้ามีศูนย์
มี
ไม่ว่ามันสิได้เลขหางเดียวน้องบอกว่านี่ครับ
หน่อยนึงดิ
เนาะ
ว่าเนี่ย คิดละ ไอ้ตัวนี้ แต่ว่าปวดมันมีตัวนี้
อันนี้ชุดล่างคือชุดบนกำลังเฮ็ดอยู่
ล่างนี่มันออกแต่ล่างเนาะคือว่างั้น1กับ2ออกล่างมาก็สอง
แม่นแม่น
202โดด
เลขวิ่งเข้ากับเขาอยู่ว่าแล้วเขาจับคู่บ่
ว่า ศูนย์ก็มีอยู่ว่ามันดับศูนย์มาแห้งมาสับ
เราจริงแรงมากสิ
ดับได้แต่เกียรบนเนาะ
เออ
ดับเกียรอยู่
เออขยามันแล้ว
เพราะว่ามันสิมา10 งวดพอดีศูนย์นี่
หันลาผมก็ว่านี่
ว่าอีหลีเนาะ
นี่ได้มาอีกแล้วนี่
เนี่ยมันมาส้นสมบัติเนี่ย
เออมาศูนย์ศูนย์ส้นศูนย์ อ่ะคันสมมติว่าจับคู่ที่จับจะคู่ไหมคู่จับจะลักษณะใดมันคือส้นลายแท้คือส้นกันลายแท้
เสียวยังซี่บันนี่
อ๋อ
เดี๋ยว มันออกตัวเก่า20
อืม
30เท่านี้ครับ
32
29
อืม
39จังสี่ดิ
โอ้
จังสี่ดิมันบ่มานำกันดอกนี่ มันมาคู่กันแล้ว
โอ้ ไอชุดนี้สิเวลาคันมันสิมาสิบ่มาน้ำกัน
มันต้องแยกกัน
โอ้
บ่มานำกันดอก
อืม
นอกจากจะคนละหม่องมันจะมานำกันอยู่
อืม
จังสี่ล่างนี่ บนพีที่บัดเยอะเอาอีหลี
มันไปถือเลขดับบ่ล่ะพ่อ
บ่ถือหรอก
งวดนี่
บ่ถือ
หมายถึง20 30นี่ไหม29กับ39นี่ไหม
บ่ถือ มันสิมีตัวนี้นี่ อยู่เลขดับอยู่นี่
โอ้ตัว2 29นี่
มีสามคู่สาม
นั่นเห็นบ่เหลือสามคู่ใจบ่
บนมันมีทั้งสี่ที่บนนี่ มันได้เกียรตินี่
บนได้เกียรติเนาะ
เออ
มันวิ่ง7บ่พ่อ
เออวิ่งเกียรติบาทนี่ มันมี70 79
อืม
73นี่
อืม
ทั้งสี่ดิ
สามคู่สั่น
ตัวนี้ดิเนี่ย
มันสั่นหลังค่อยบ่ได้ซื้อยากคันมันหลายคู่แล้วมันเปลียงเงิน
หัวไม่นี่ตัวร่องมัน
โอ้
มักตัวนี้กับตัวนี้อยู่นี่
มัก70กับ 73หมายถึงบนนี่มันบ่
ตัวนี้ บนนี่เนี่ย
บนวิ่งเกียรนี่
บนมันวิ่งเกียรล่างนี่มันมีสามนี่ เอาล่าง
เอาล่างเด่นหยังเด่นหยังวิ่ง
ล่างมันมีสามนี่
มีสาม
ลองสองเอา
สามร่องสอง
มันต้องเจอตัวหนึ่ง <laughs> ว่ามันบอกว่าจากเดียวนอนหนึ่งกับสอง
มันต้องมา มันแต่ว่ามันกับบังเอิญชนกันทั้งสองตัวได้เนาะ
ชนกันเลย
ชนกัน มันกับบัวแน่แล้วล่ะ
มันมี20 29มาสอง
ครับ
มาสามก็มีทั้งสี่30 39ตัวนี้
ล่างมา
ล่างมีตัวนี้นะมีตัวนี้งวด
29นี่ไปติดดับบ่
มันจากดับอยู่นี่
29ติดดับครับ
มันส้นดับ
29ติดดับเนาะ
คือ 26 27มันก็ส้นดับเนาะบ่มาว่าหั่น
ให้ว่าเหลือสามหางทันตัว
เนี่ยสามหางล่าง
20 30มันก็สิมาดูแถมบ่วิมันบ่ไปใส่บ่อัน20นี่แหม
มันแน่ดิ
นั่นตัว แต่ว่าศูนย์งามจะได้เลขวันนี้
<laughs> มักจังซี่
ครับศูนย์น่ะงามแต่ว่ากะสิมาจับคู่กับหยังเท่าละ เดี๋ยวมาจับคู่กับอีหยังเท่าละว่าแล้ว ว่าพุ่นส่วนตัวมักว่าส่วนผมมัก
นั่นเองว่าบ่หันมันมีเบิดตัวหอดหกหอดสองหอด
ครับ
เอาบ่เอาสิ
นั่นตัวจังว่าอยู่นี่ก็ผมมาเฮาก็ยังเว้ากันอยู่เอา แต่ว่าความหมาย มันบ่เอาไปใช้งานเนาะ
เนี่ย มันมาอยู่
ความหมายมันไปตัดถือตัวออกซะ มันไปจับคู่ถือตัวว่าแม่นไปจับคู่ถือตัวบ่ออก
นี่ตัวมันติดดับ9229มื้อนี้
วันนี้ดับอันไหนจังไรนั่นล่างดับอีหยังบนดับอีหยังพอ
เดี๋ยวหก นี่96บ่96ดับห้า
นี่ออก ทับห้าบนหรือล่างดับห้า
โอ้เดี๋ยว ดับหนึ่ง ดับหนึ่งบน
ครับ ดับหนึ่งบนเนาะ ชื่อแล้วล่ะบ่มาดอกที่บนหนึ่งทั้งล่างได้ดับอีหยังมัน
ล่างนี่ดับ หก
ล่างดับหกเนาะ
นี่ดับหก
น่ะ เห็นบ่
ตามสูตรเนาะ
สวยแล้วสวยแล้วตามสูตร บนดับหนึ่งล่างดับหก
นี่ก็ดับหกดับ อยู่ขาเดียว มันมาศูนย์แห้งแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ว่าละ งวดนี้ก็ย่านไปบ่มุมนี่อยู่ศูนย์เนาะแต่ว่าสิมาติด
สิมาอยู่แล้วอะไรอยู่
สิมาติดบนหรือติดล่างเท่านั้นแหละ มักพิเศษตัวใดบัด หมายถึงเลข
บนมักตัวนี้นี่
มัก 73
ตัวนี้
บนมัก 73 กับ 70
70
ครับล่างมัก 30 กับ 39เนาะ
เออมักตัวนี้สองตัวนี้ เห็นยังก็ติดมานำสิเนาะหามันออกมันออกได้เด้
ครับว่าเอาซื้อได้คันแม่นสูตรเต็มบ่พลาดจากงวดที่คันว่าเพิ่นลงสูตรเต็มเนาะ
โอ้ยเต็มมันเปียกอยู่
มันหลาย
มันรู้มันหลายพุ่นเนาะย่างละหกเนาะ
ครับ
มันเปลี่ยนตัวใดล่ะ
ตั้งแต่มาเบิ่งนำมันสูตรเต็มมันวันมันถือห้อยวันที่บ่พลาดจักงวดพุ่นแหละว่าเพิ่นก็สูตรเต็ม แต่ว่าบัดนี้มันหังหลายตัวเนี่ยที่ไป
หลายบ่เอา
บัดไปตัดมัน ไปตัดตัวออกพิมพ์
กูกังเนาะ
เออเอาไปตัดเนาะของเลขหลายตัวเขาก็เดาว่าถือแล้ววันที่ออกตัวใดเนาะว่าหมายอะไรแต่ว่าก็หลายก็บ่ถือว่าหลายดอกคันผู้มักลงซื้อเลขขั้วได้แม่นเนาะ
กูมีเงิน
ครับบ่มีเงินหรอหมู่เฮานี่มันเอาแขนๆรถดิ
เอาได้เท่านี้
เรื่องเท่านี้เนาะว่าเนาะ
ได้เท่านี้มีเท่านี้เด็ก
บาดนี้
บ่หลาย
เท่านี้แหล้ว หากับบัดนี้ก็สิเว้าสู่ฟังบัดนี้ บนดับหนึ่งโอ้ลืมเขียนงวดตัวละพอเขียนงวดเห็นไหม เขียนงวดเส้นนี่เห็นไหม
มันที่ใดคือ
วันเลขออกวันที่16 มิถุนายน มิยอ 64 65
หกหาเนาะ
ครับ65 ครับ
อ๋อ นี่
เนาะ งวดวันที่16มิถุนายน2565บนดับหนึ่ง เด่นเจ็ด วนมงกงคนละเจ็ดก็ได้ เด่นเจ็ดแต่ว่าในส่วนของที่ จับคู่เนาะมี79 72แล้วก็73 70แต่ว่าบนนี่เน้นไปที่73กับ70บัดนี้ล่างบัดนี้ ล่างเลขดับล่างกับดับหก ตัวเด่นมีเด่นสามกับสองมีเด่นสองตัวในส่วนเลขล่าง บัดนี้ก็มาจับคู่ในส่วนเลขล่างบัดจับคู่มี20 30 29 39แต่ว่าเน้นไปที่30กับ39 29ติดดับว่าซั่นนี่พอเทียนเงียบแล้วว่า เอากับพินิจพิจารณาลองเบิ่ง กันชอบกระจัดกันขัดกระพัน เลขที่ให้กะบ่ได้บอกว่าสิถืก 100% เด้อให้ที่เป็นแนวทางซื่อๆว่าเซียนเงียบเราก็ คนซื้อคือกันเราก็อยากให้ถือกันน่ะอยากให้เอฟส่ง FC ได้โชคได้ชัยได้โชคได้หมานำกันทุกผู้ทุกคนน่ะบ่อยากพลาดดอก
เออ
เลขเราพลาดก็หมายถึงเราต้องเสียเงินคือกันนี่เราก็ซื้อนะ
เด่นนี่กันเนาะ
นั่น
เล่น ซื้อคือกัน
นะก็ลางคนเพิ่นว่าโอ้ยให้เลขบ่ถูกมาผู้ใดสิไปอยากผิดนะอยากสิวาง
สองงวดเลยเนาะ
สองงวดแล้วบัดงวดนี้นี่สิมา
โอ้สี่ศูนย์ก็ยังสองงวดมันเข้าบ่ที่ว่าเนาะ
ครับ บัดนี้มานี่บัดนี้เลขเข้าเพราะว่ามันผิดแล้วได้สองงวดแต่โดยส่วนมากบ่ผิดเกินสองงวดหรอกว่าเพิ่นเลขเนาะ ว่าเพิ่นเลขคำนวณนี่บ่ผิดเกินสองงวดว่าเพิ่นว่าคันเอาชุดเต็มนี่
เต็มถือว่า
ถือเบิด
หลาย
ชุดเต็มมันหลาย หลายคักหลายแน่
เรียนศูนย์ก็มี02 03 04เท่านี้
ครับ
มันตั้งหลายที่มันหลาย
ครับ
หลายตัวเนาะบัดนี้
02
มีสี่มีห้ามีหกมันแปลออกมาเป็นเทละเก้าเก้าเก้าเป็น18ทั่ว
ค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะเซียนเงียบเพิ่นก็เน้นๆให้คือบนวิ่ง7นะคะดับ1เนาะค่ะเนาะ จับคู่มาให้ก็คือ70 79 73 72นะคะที่เน้นๆก็คือ70กับ73นะคะล่างวิ่ง3นะคะล่อง2ดับ6เนาะค่ะจับคู่ให้ก็คือ20 29 30 39เนาะค่ะพี่น้อง กะเน้นๆกับ30กับ39ค่ะพี่น้องสำหรับล่างเนาะค่ะเนาะ ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้นะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดนะคะขัดกับผ่านบ่มักก็คือปล่อยผ่านเลยเนาะค่ะหรือว่าสำหรับ FC ท่านใดที่มีเลขมักของเจ้าของอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ กะลองเอามาจับ ใส่กันก็ได้ค่ะกับเลขวิ่งของเซียนเงียบเพราะว่าเลขวิ่งของเซียนเงียบนี่บ่เคยพลาดเลยค่ะจักงวดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็วิเคราะห์เบื้องดีๆนะคะก่อนการลงทุนเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบื้องดีๆนะคะก็อย่าลืมว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดานะคะพี่น้องคะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะก็ค่อยติดตามไว้ค่ะว่าทางช่องจะพาพี่น้อง FC เฮาไปตามแนวทางทางใดต่อไปอีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะจะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ